ขอบคุณพระเจ้านะครับ วันนี้ก็เราต้องใช้ภาษาไทยไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าพงศกรต้องตั้งใจฟังแน่ๆแล้วครับ ขอบคุณพระเจ้าวันนี้ พงศกรก็มาด้วยนะครับ เรามีคนไทยคนสองคนนะฮะ แต่นอกเหนือจากก็เป็นลาหูด้วยกัน เราจะสรรเสริญพระเจ้าไปในขั้นตอนถัดมาแล้วนะครับ ที่ให้เกียรติกับพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราจะ มีความอดทนในการที่จะฟังพระวจนะคำของพระเจ้าในเวลาเที่ยง 31 แล้วนะครับ เวลานี้นะฮะ เราจะเลิกนมัสการประมาณบ่าย 3 โมง ประมาณนี้คงจะพอดีพอดีพอดีเลยนะ ไม่น้อยไม่น้อยแล้วก็ไม่มากไปใช่ไหมฮะ เพราะว่าเราอยู่กับคำ พวกเฮฮานี่ทั้งวันก็มันไม่เบื่อนะ แต่ว่าการให้พระเจ้านี่ 2 ชั่วโมง หรือว่า 20 นาทีเนี่ย โอ้โห อาจารย์พูดเยอะ <laughs> ไม่อยากฟัง แต่จริงๆก็คือพระคัมภีร์นี่ชีวิตจริงๆนะเนาะ เอาละ ผมไม่เอาขนาดนี้หรอก แค่พวกเราอยากให้ตื่นเท่านั้นเอง วันนี้เราได้อ่านพระวจนะคำเมื่อกี้ เราได้ส่งไปในกลุ่มแล้วว่า พระธรรมยากอบบทที่ 2 ข้อที่ 26 ว่า เพราะกายที่ปราศจากจิตวิญญาณนั้นไร้ชีพ แล้วฉันใดความเชื่อที่ปราศจากการประพฤติตามก็ไร้ผลฉะนั้น เพราะฉะนั้นเราจะวาง ข้อคิดหรือว่าหัวข้อที่เราจะตั้งที่นี่ว่า ฉันใดก็ฉันนั้น บอกสิ บอกคนข้างๆว่า ฉันใดก็ฉันนั้น
ฉันใดก็ฉันนั้น
แปลว่าอะไร ฉันใดก็ฉันนั้นคือแปลว่าอะไรครับ ที่ความมุมมองของความเข้าใจนี่หลายๆหลากหลายอย่าง เราเข้าใจว่ายังไง ฉันใดก็ฉันนั้น
Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ.
เป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น เนาะ เป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น เป็นเช่นไรก็เป็นเช่นนั้นแหละครับ แดงก็คือแดงครับ ดำก็คือดำ ขาวก็คือขาวนะ เหลืองก็คือเหลืองนะ วันนี้เราเป็นตัวอะไร <laughs> พวกเราเป็นตัวอะไร เป็นตัวมนุษย์ที่ประกอบด้วย ฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าเนาะ เหมือนเดียวกัน พวกเราที่มีชีวิตอยู่เนี่ย ถ้าเป็นคริสเตียนที่เราว่าฉันใดฉันนั้นเรามีความเชื่อ ฉันบอกว่าฉันเชื่อพระเยซู ฉันบอกว่าฉัน เกิดในตระกูลของคริสเตียน ฉันบอกว่าพ่อแม่ฉันก็เป็นคริสเตียนมาก่อนนะ ฉันก็อยู่ในครอบครัวคริสเตียนนะ ใช่เหรอ ทุกวันนี้ใช่ไหมที่เราพูดว่าเราเป็นคริสเตียนพูดได้ไหม
ได้
ทำไม
เพราะเราเป็นคริสเตียน
อันแน่นอนถ้าเป็นคริสเตียนแล้วการที่เราเป็นคริสเตียนแล้วเราปราศจากจิตวิญญาณที่มาจากพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริงนี่เราจะนับด้วยกับความเป็นไร้ชีวิตกับมีชีวิตชีวาในพระคริสต์นี่ เข้าถึงได้ไหมพวกเรา เราพูดได้ยังไงว่าเราเป็นคริสเตียนแล้ว แต่ขณะเดียวกันเรา ก็วันอาทิตย์ก็มานมัสการชั่วโมงสองชั่วโมงหนึ่งก็จากนั้นไปก็เป็นตามแต่อำเภอใจของตัวเอง แล้วเรา ยังเป็นพยานว่าเราเป็นผู้เชื่อเราจะเป็นพยานว่าเราเป็นคริสเตียนแต่สุดท้ายก็ไร้จิตวิญญาณและไร้ชีพ ก็เราไม่ได้ประพฤติในการ เป็นเหตุที่ความเชื่อในพระเจ้ามาเราไม่ได้เชื่ออย่างนั้นเลย หลังจากนมัสการเสร็จแล้วเราไปทำอะไรหลังจากนมัสการเสร็จแล้วเราก็ไม่ได้คิดถึงพระเจ้าเลยมีแต่ส่วนตัวเท่านั้นโลกทั้งใบเป็นของฉันทั้งนั้น แล้วเราจะบอกว่าเราเป็นคริสเตียนแล้วโดยจิตวิญญาณที่มีชีวิตชีวาหรือเราเป็นแต่คริสเตียนและไร้จิตวิญญาณหรือว่าไร้ชีพ ไร้ชีพแปลว่าไม่มีชีวิต อยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะมีเมียกี่คนก็มี แล้วเดี๋ยวก็ไปแต่งนู่นเดี๋ยวก็ไปแต่งนู่นเอามาใช้แล้วก็เดี๋ยวก็ทิ้งไป ถูกต้องไหม ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตั้งแต่วินาทีที่เราได้รับฟังพระวจนะคำของพระเจ้านี้เราเป็นผู้เชื่อและเรามีชีวิตจิตวิญญาณที่ไม่ไร้ชีพแล้วก็มีชีวิตชีวาที่ไม่ปราศจากกับการไร้ความประพฤติและก็ในการใช้ประพฤตินี้ตามแบบอย่างพระเจ้า นั่นคือความเป็นคริสเตียนที่แท้จริงประการที่หนึ่งให้เราความเชื่อที่หายใจได้ ยากอบบอกกำลังพูดกับคริสตชนเชื่อในพระเยซูคริสต์แต่บางคนมีแต่คำพูดแต่แห่งความเชื่อโดยไม่มีลมหายใจแห่งการกระทำ เราจึงยกภาพที่คุณเข้าใจได้ว่าร่างกายที่ไม่มีจิตวิญญาณก็เหมือนศพที่หมดชีวิต เหมือนศพ ร่างกายที่เรามีอยู่เนี่ย ไม่มีลมหายใจอ่ะแปลว่าอะไร ตายแล้วศพครับ ร้องเพลงศพ มันต้องไปฝังแล้ว เราเป็นคริสเตียนที่ พวกเราเป็นคริสเตียนที่ ไม่เคยเติบโตคริสเตียนที่ไม่มีไฟจิตวิญญาณมันไม่มีลมหายใจเราก็เป็นแค่จิตวิญญาณที่เป็นศพ เราเป็นชนิดไหน ตามแบบในเช่นเดียวกันว่าในพระคัมภีร์ว่าความเชื่อที่ไม่แสดงออกด้วยการกระทำก็เป็นเหมือน ศพ ไฟจิตวิญญาณ เราจะประพฤติยังไงเราจะบอกยังไงว่าเรายังมีชีวิตชีวาโดยฝ่ายจิตวิญญาณ ด้วยการที่ท่านนมัสการด้วยการที่อ่านพระวจนะด้วยอธิษฐานและด้วยความเชื่อและดำเนินชีวิตตามพระคัมภีร์วันต่อวัน วันต่อวันอยู่กับพระเจ้าอยู่เสมอถึงแม้ใครไม่มองเห็นยังไงก็ช่าง เราอยู่กับพระเจ้าพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอยู่กับเราเราเชื่ออย่างนั้นแล้วก็ทำดำเนินชีวิตอยู่กับในพระเจ้าวันต่อวันนั่นเอง นี่คือภาพสะท้อน ให้เราเห็นนะว่าคริสตจักรและชีวิตคริสเตียนจำนวนมาก ในยุค เวลานี้มีคำสารภาพแต่ไม่มีการเคลื่อนไหวของความเชื่อพระเจ้าไม่ได้ทรงเรียกเราให้มีศาสนาแบบนิ่งเงียบแต่ให้มีความเชื่อที่เคลื่อนไหวและก็ไปได้เคลื่อนที่ การที่เรามีชีวิตเราเคลื่อนที่ไป แล้วก็กลับมาได้เดินได้ถอยหลังได้นี่เราตัวเราร่างกายเรายังมีชีวิตอยู่จิตวิญญาณที่เราตอบสนองต่อการทรงเรียกของพระเจ้าจิตวิญญาณที่เราตอบสนองต่อการทรงนามของพระเจ้าจิตวิญญาณที่เรามีอยู่เนี่ยคิดถึงพระเจ้าและมุ่งหาฝ่าย ความชอบธรรมของพระเจ้าและเดินกับและทำกับพระเจ้า นะทุกวันนี้ เรามีชีวิตที่แบบใดเรามีชีวิตแบบ เราไม่ได้เคลื่อนเลยเราไม่ได้ขับเคลื่อนโดยในพันธกิจของพระเจ้าเลยไม่มีความสนใจเลยมีแต่ให้มาอยู่ไปเพื่อให้มาเป็นบางอย่างที่หล่นทับเราหรือว่าให้เราเพื่อไปแค่นี้ ใช่ไหม เราเติบโตไหม เราได้เป็นคริสเตียนที่แท้จริงไหม ประการที่สองพระธรรมยากอบเสียงแห่งความจริงและการทดสอบความเชื่อพระธรรมยากอบเป็นเหมือนกระจกสะท้อนชีวิตของผู้เชื่อ เราเอาพระวจนะคำมาส่องดูตัวเองว่าเราต้องปรับปรุงที่ไหนเราต้องแก้ไขตรงไหน ในบทที่สองพระธรรมนี้คำถามเพื่อแรงมากมันเป็นคำแรงที่เรา เป็นยาแรงที่ ฉีดให้เรากระตุ้นในฝ่ายจิตวิญญาณและฟื้นตัวและจิตวิญญาณที่เราต้องมีก็คือมีชีวิตในพระเจ้าอยู่เสมอมันเป็นยาแรงและฉีดให้เรา ก็บางทีเจ็บแต่เราก็ต้องยอมรับในการทรงนามของพระเจ้าอย่างแท้จริง ถ้าผู้ใดจะกล่าวว่าตนมีความเชื่อแต่ไม่มีการกระทำความเชื่อนั้นจะช่วยเราให้รอดได้หรือ ไม่ได้แปลว่าคุณทำแล้วได้รับความรอดไม่ได้แปลว่าคุณค่าของการทำของคุณแต่เมื่อคุณคนใดคนหนึ่งที่มีความเชื่อแล้วไม่ลงมือกระทำนี้มันอยู่ไม่ได้แหละ มันจะอยู่ไม่ได้ถ้าเราอยากมีลมอยากมีชีวิตน่ะมันต้องหายใจคู่กับชีวิต พี่น้องเนี่ยจะหายใจ ผมอยากมีชีวิตอยู่ แต่ปิดปากตรงนี้ไว้ไม่ยอมหายใจก็เป็นศพ ไม่เกิน10 นาที นะถ้าต่างประเทศจะทนได้30 20หรือ30 นาที แต่บ้านเราผมลองดูแล้วว่า5 นาทีผมไม่ผ่านครับ นี่คือเรามีชีวิต ที่ต้องหายใจอยู่เสมอ หายใจเข้าแล้วก็หายใจออกนะให้เรามีชีวิตขับเคลื่อนด้วยเรื่องหัวใจที่สุดฉีดเลือดทุกเส้นของร่างกายให้เรามีชีวิตอยู่นั้นก็ได้ก็เรามีชีวิตต่อไปถ้าเราอยากมีชีวิตแต่ไม่หายใจก็ต้องตายเหมือนเดียวกับชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณเราผู้ที่เชื่อหรือไม่ยอมทำตามพระทัยไม่ยอมมีส่วนในพระกิจของพระเจ้าโดยเปล่าประโยชน์นั่นก็ชีวิตจิตวิญญาณของเราตาย เราเป็นจิตวิญญาณที่ตายหรือยังมีชีวิตอยู่สำรวจดูดิ ยากอบไม่ได้บอกว่าการกระทำช่วยให้เรารอดแต่บอกว่าความเชื่อที่แท้จริงจะต้องให้กำเนิด ในวิธีการกระทำออกมาด้วย ไม่ได้รอดด้วยการกระทำของเราแต่ได้รับพระพรที่เรากระทำของเราความรอดก็ที่แท้จริงก็เชื่อพระเจ้าแต่ทางเดียวแต่ว่าการกระทำก็คือต้องกำเนิดมาภายหลัง ที่เราเชื่อแล้ว ผู้ใดที่เชื่อและรับบัพติศมาไม่ใช่ผู้ใดที่รับบัพติศมาแล้วเชื่อ ผู้ใดที่เชื่อแล้วรับบัพติศมานั่นหมายถึงว่าผู้ใดที่เชื่อแล้วต้องลงมือทำด้วย เราได้ทำพันธกิจของพระเจ้าโดยการเสียสละชนิดใดบ้าง เราได้ทำอะไรในพันธกิจของพระเจ้าแต่ละวันแต่ละชั่วโมงในการใช้ชีวิตของเรา ความเชื่อการกระทำไม่ใช่คู่แข่งแต่เป็นคู่ชีวิตอาเมน เรามีชีวิตของเราเนี่ยการกระทำกับบวกกับการเชื่อว่าไม่ใช่คู่แข่งนะ แต่เป็นคู่ชีวิตด้วยกัน การที่เราเชื่อแล้วก็ต้องทำด้วยยินยอมกับทำสิ่งเหล่านี้เป็นคู่ ของการมีชีวิตในพระองค์นั่นเอง ในพระไตรปิฎกบทที่2ข้อที่8ถึง10ว่าด้วยว่าท่านทั้งหลายรอดโดยพระคุณไม่ใช่การเพื่อการทำแต่เราเป็นผลของพระองค์และทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อกระทำดี ไม่ใช่ได้รอดด้วยการกระทำดีแต่ว่าพระเยซูทรงทำและให้คุณเป็นผลคือสร้างขึ้นมาเพื่อให้คุณกระทำดี ให้เรากระทำดีบอกเขาข้างๆว่าให้เรากระทำดี
ให้เรากระทำดี
ให้เรามีชีวิตที่ในพระเจ้าต้องกระทำดี ถ้าเรากระทำดี พระเจ้าทรงรู้ และเราก็รู้สึกดีไปด้วย พระคุณคือรากของความรอด แต่การกระทำดีคือผลของต้นไม้แห่งความรอดนั้น ถ้าไม่มีผลต้องถามตนว่า ต้องถามต้นไม้ว่า ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ถ้าชีวิตของข้าพเจ้าไม่อยากนมัสการชีวิตของข้าไม่อยากถวายชีวิตของข้าไม่อยากเป็นพยานชีวิตของข้าไม่อยากเสียสละในพระเจ้าข้าพเจ้ายังมีชีวิตในพระเจ้าหรือเปล่าให้เราสำรวจตัวเอง สำรวจคิดดูสำรวจทั้งร่างกายเลยเท้าเนี่ยอยากจะเดินเพื่อพระคริสต์ไหม วันอาทิตย์ต้องหนีไปทำงานวันอาทิตย์ต้องไปนู่นใช่ไหมชีวิตของเรา วันอาทิตย์ต้องหนีไปดื่มนู่นนี่ใช่ไหม วันอาทิตย์เท้าเนี่ยเพื่อจะไปเดิน20 กิโล50 กิโลไม่มีปัญหา no problem ใช่ไหมไม่มีปัญหาแต่ว่าวันอาทิตย์ไป no go to church นี่โอ้โหปวดเข่าแล้วเกินนี่ชีวิตของเรามีไหมพระเยซู ชีวิตของเรามีไหม ให้เราพิจารณาชีวิตของเราโดยฉบับของพระเจ้าจริงๆเถอะไม่ใช่เลียนแบบของใครไม่ใช่เลียนแบบผู้รับใช้แต่ผู้รับใช้ต้องเลียนแบบพระคริสต์ตามพระคัมภีร์ของพระเจ้าประการที่3ตัวอย่างในพระคัมภีร์ความเชื่อที่มีชีวิตอับราฮัมเชื่อและเดินตามและทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าทุกประสงค์และจนถึง ชีวิตของเขาจนได้รับฉายาว่าบิดาแห่งอะไรนะ
แห่งความเชื่อ
บิดาแห่งความเชื่อท่านจะเป็นบิดามารดาแห่งอะไร บิดามารดาแห่งขี้เมาแห่งขี้ยา ใช่เหรอ ท่านจะเป็นบิดาแห่งการเชื่อฟังที่ดีในคริสตจักรท่านเป็นบิดาแห่งการนำลูกหลานที่ไปหาพระเจ้าที่ดี จะเอาน้ำไหน ให้เราสำรวจดูคิดดู ในพระคริสต์นะฮะจนถือ แก่ในชีวิตวันนั้นเราจะไม่มีวันกลับมาได้อีกตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ให้เราทำ แล้วก็ พวกหญิงแพทย์สยากลับใจแล้วเชื่อแล้วก็ปกป้องคนอิสราเอลและช่วยเหลือคนอิสราเอลผู้สอดแนมแล้วก็สุดท้ายก็เป็นผู้ได้รับการบันทึกในพระคัมภีร์ว่าเป็นผู้ชอบธรรมและพระองค์ทรงรับเขาเป็นบุตรใน กลุ่มอิสราเอลไปด้วยแล้วเราเป็นลาหูพี่น้องที่นี่ เราไม่มีชาติเรามีแต่เชื้อ เราไม่มีประเทศแต่เราถูกนับในพระองค์ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เราก็ได้อยู่กับในพระองค์นี้ ถูกต้องตาม ระบบของพระคัมภีร์เราจะไปกับพระองค์ด้วยความสมัครใจด้วย การเสียสละในพระคริสต์ด้วยการกระทำและเชื่อในพระเจ้านั่นเองดีหรือไม่ให้เราทำด้วยประการที่สี่ กายกับวิญญาณ ให้เราสำแดงถึงความภาพแห่งความเชื่อการกระทำการที่ปราศจากวิญญาณนั้นไร้ชีพฉันใดกายรูปแบบ ภายนอกของศาสนาจิตวิญญาณสาระภายในของความเชื่อ นั้นก็ไร้ค่า สาระไม่มีเลย กายที่จิตวิญญาณที่ไร้ชีพไม่มีความหมาย รูปกายที่เรามีเปลือกศาสนา เปลือกนอกของศาสนา ข้างในแก่นแท้ไม่มีพระเจ้าก็ไร้ความหมาย คริสเตียนบางคน กายแห่งความเชื่อคือพูดคำว่า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สรรเสริญ รู้พระคัมภีร์ รู้คำสอน แต่ไม่มีจิตวิญญาณแห่งความรัก การเสียสละ การเชื่อฟัง พระเจ้าไม่ต้องการความเชื่อที่ตายนะฮะ พระเจ้าต้องการความเชื่อที่มีชีพ ที่มีชีพจร ที่มีชีพจิตวิญญาณ ให้เรายกมือหน่อยพี่น้องครับ ยกมือฝั่งซ้ายนะ ให้เรายกมือขวา แล้วก็จับที่นี่ ชีพจร หมอรู้เนาะ ชีพจร แล้วจับดูสิครับ ชีพจร จับดูว่ามีไหม
ไม่มี
เต้นไหม
เต้น
ไม่เต้นแล้ว
ไม่เต้นแล้ว
เต้น
เป็นคนหลุมนะฮะ เรามีเต้นอยู่
ใช่
นั่นคือยังมีชีวิตอยู่ ชีพจร ผู้มีสุขภาพที่ดี และผู้มีชีวิตอยู่ เรามีชีพจร เราไม่มีชีพจรในจิตวิญญาณของพระเจ้า นั่นแปลว่าเราไม่ได้ติดสนิทกับพระเจ้า นั่นแปลว่าเราไม่มีชีวิตในพระเจ้าเลย พูดแต่ว่า สอนแต่ว่า พูดแต่ว่าเรื่องราวของพระเจ้า แต่ไม่ได้อยู่ในใจแล้ว ไม่ได้เกิดในการทรงนำของพระเจ้า ไม่ได้อยู่ข้างในจริงๆ ในชีวิตของเรา หากแค่พูดว่ารู้พระคัมภีร์ แค่พูดว่าฮาเลลูยา ไม่เอาแค่นี้ พระคัมภีร์บอกว่าให้เรามีชีวิตชีพจรจิตวิญญาณข้างในจริงๆ ถึงความไพบูลย์ในชีวิตของเราจะมีได้ ในการมีชีวิตที่ดีก็คือ การให้อภัยเหมือนกัน การช่วยเหลือกัน การดำเนินชีวิตที่ซื่อสัตย์และสัตย์ซื่อ การรับใช้ด้วยใจรัก สิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่ว่าเราอึดอัดจังเลย จะยกย้ายนี่อึดอัดจังเลย จะรับใช้นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนี้ครับ ต้องรับใช้ด้วยใจรัก รับใช้แบบเป็นฟืนเป็นไฟ รับใช้แบบไม่ยินยอมอะ แต่ว่าเหมือนกับถูกบังคับ อย่างนี้ วิธีอย่างนี้มันไม่ปลอดภัยไง วิธีอย่างนี้ให้เรารักด้วยใจ รับใช้ด้วยใจที่รักพระเจ้าจริงๆ ที่จะเป็นประโยชน์และเป็นพระพรในชีวิตของเรา ประการที่ 5 ความเชื่อที่มีชีวิตต้องเห็นผลในชีวิตจริง ไม่ใช่นู่นต้องให้คนนี้มาเปลี่ยน เฮ้ย คุณไม่เปลี่ยนไม่ได้นะ ก็ต้องทำนี่นะ นี่คือไม่ใช่การตัดไปตัดสิน การชีวิตที่มีความเชื่อ เราต้องมีผลข้างในตัวเราครับ บอกผมว่าผมต้องเปลี่ยน ผมต้องดิฉันหนูข้าพเจ้าค่ะจงเปลี่ยน นี่จะทำให้เราต้องมีในผลของพระวิญญาณจริงๆ ไม่ใช่ไปมองคนอื่น มองที่ตัวเราสัมผัสกับพระเจ้า ในคำพูดที่ผมว่าความเชื่อที่เปลี่ยนคำพูดของเราจากการบ่นเป็นการหนุนใจ ไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์ได้เลย แล้วก็การกระทำด้วยความเชื่อเปลี่ยนท่าทีและจากเห็นแก่ตัวเป็นการรับใช้ โอ้เห็นแก่ตัวบุคคลนี้ล้มอยู่เลยไม่อยากจับต้องไม่เกี่ยวกับข้า <laughs> คือจะล้มไปก็เรื่องของคุณ แล้วภาษาโบราณเรื่องของมึง <laughs> โทษนะในภาษาโบราณเนี่ยเมื่อก่อนเขาใช้กันแล้วเรื่องของคุณก็ไม่เกี่ยวบางคนเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์บางทีอุบัติเหตุนะโอ้โหชีวิตข้าไม่เคยจอดไม่เคยเหลียวแลไม่เคยพยุงให้เขาได้รับความปลอดภัยในชีวิตในน้ำมือของเราแทนที่เราช่วยได้โอ้ไม่เคยสนใจไม่ใช่เรื่องของข้า อันนี้นี่วิธีที่เรามีชีวิตอยู่ไม่ควรจะมีในชีวิตการเห็นแก่ตัวละทิ้งแต่ด้วยการยินยอมรับใช้พระเจ้า ในคุณกระทำสิ่งดีๆ ทุกๆครั้งเท่ากับว่าคุณได้ทำสิ่งดีๆฟังพระคำของพระเจ้าฟังพระเจ้าแล้วทำลงไปนั่นเอง ทุกครั้งคุณทำดีมองเห็นพระเจ้าทุกครั้งความทำชั่วคุณถวายเกียรติแด่ซาตานอาเมน หรือว่าคุณ <laughs> ใช่เหรอ ทุกครั้งที่คุณกระทำดีลงไปจึงถวายเกียรติแด่พระเจ้าทุกๆครั้งที่โดนเดินผิดและกระทำชั่วไปคุณถวายให้แก่ซาตาน หลบหลีกไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเราถวายให้กับใครเลยทุกๆวัน เราถวายให้กับผู้ใดให้เราสำรวจกับชีวิตของเรานะแล้วก็บอกว่าการเผชิญปัญหาวันนี้ก็ปัญหาเยอะแยะจังเลยโทษเหนื่อยมาก <laughs> แค่ยกย้ายนี่มันเหนื่อยมากเลยกลัวเราเหนื่อยจริงๆไม่อยากนั่งลงไม่สะดวกคับแคบหลายอย่างเหลือเกินฝนฟ้าไม่เป็นใจอีกทำให้เราโอ้โหขุ่นเคืองเหลือเกิน ขุ่นเคืองจริงๆรับใช้ บางเวลา หนักใจเหลือเกินนี่คือการเผชิญปัญหาไงวันนี้เราก็เผชิญปัญหาไงความเชื่อจะเปลี่ยนความกลัวเป็นความวางใจในพระเจ้าให้เราวางใจในพระเจ้าว่าน่าจะดีกว่านี้อีกที่ไม่ต้องยกย้ายเก้าอี้นี้อาเมน
อาเมน
คุณต้องถวายมา ใช่ไหม คุณต้องถวายออกมาจากอาทิตย์ที่แล้วคุณถวายแค่20 บาทอาทิตย์นี้คุณต้องถวาย100ผมไม่ได้เรียกร้องให้คุณมาให้ผมนะคุณต้องเรียกร้องว่าสถานที่ของพระเจ้าให้ได้รับการที่สะดวกในการรับใช้ของท่านทั้งหลายนั่นเองความเชื่อจะเปลี่ยนความกลัวเป็น ความวางใจในพระเจ้าให้มากขึ้น ผมยกตัวอย่างเท่านั้นเรื่องการเงิน ของท่านทั้งหลายไม่ได้บีบบังคับแต่ด้วย ต้องมีภาระใจที่ถวายกับพระเจ้าจริงๆนะฮะ เป็นการวางใจในพระเจ้า ความกลัวไม่มีอีกแล้ว อย่างเช่นพี่นาอือเมื่อกี้ทำอะไรนะ ไม่พี่นาอือเมื่อกี้ต้อนรับพี่น้องเหรอว่าส่งพี่น้องกลับไป <laughs> ใช่ไหมก็สุดยอดแล้วทำได้อย่างนี้นี่ไม่ธรรมดาแล้ว 10-20 ปีที่แล้วเราไม่เคยเติบโตวันนี้เราเติบโตมาอีกขั้นหนึ่งจงภูมิใจในชีวิตของเราถวายเกียรติแด่พระเจ้าอาเมน เพราะว่าบางทีเราต้อนรับก็กลายเป็นส่งผู้อื่นไปก็อันนี้ก็ต้องปรับปรุงนะฮะเราต้องปรับปรุงอย่างนี้ด้วยนะกันนะฮะแล้วก็การมีความเชื่อที่มีชีวิตไม่ใช่ความเชื่อพูดว่าพระเจ้าทรงสามารถทำแต่เราใช้เราทำแล้วเราต้องลงมือทำแต่ความเชื่อที่ลงมือกระทำตามพระประสงค์ของพระเจ้านี่คือบวกกับการเชื่อต่างหาก เราจะสรุปให้พี่น้องสั้นๆว่าฉันไดก็ฉันนั้นวันนี้ พระกายที่ปราศจากจิตวิญญาณเพราะกายเราที่ปราศจากจิตวิญญาณนั้นไร้ชีพแล้วฉันใดความเชื่อที่ปราศจากการประพฤติตามก็ไร้ผลฉะนั้น ให้เรามีผลที่ดีในพระเจ้าก็ประพฤติตามให้เราไม่มีความมุ่งหมายไม่อยากเป็นคนที่ไร้จุดหมายก็ให้เรามีจิตวิญญาณที่ไม่ไร้ชีพแต่มีชีพจรและเต้นอยู่เสมอในชีวิตชีวาในพระเจ้า พระคำนี้ชี้ ให้เราเห็นว่าเชิญเราตรวจชีพจรของเราเชื่อความเชื่อของเราว่ายังเต้นอยู่ไหมเรามีชีวิตในพระเจ้าอยู่จริงๆไหมเรามีแต่รูปแบบหรือชีวิตของพระวิญญาณนั้นไม่มีในชีวิตหรือให้เราสำรวจกับชีวิตของเราทุกครั้งในการใช้ชีวิตความเชื่อที่มีชีวิตความเชื่อที่เชื่อฟังแม้ไม่เข้าใจก็ยังเชื่อฟังพระเจ้าดำเนินไปแม้ยังไม่เห็นทางก็ต้องนมัสการไปความเชื่อที่แม้ยังไม่มียังมีน้อยก็ต้องมีใจความหวังอยู่เสมอความเชื่อที่มีแม้รักแม้ยังถูกเกลียดก็ยังรักอยู่เสมอพระเยซูทรงรักแม้เราถูกข่มเหงขนาดไหนก็ตามเราถูกข่มเหงหลายๆครั้งเราก็ยังรักพระองค์อยู่เสมอยืนมั่นแม้ในความมืดไม่เห็นก็ต้องยืนไว้ในพระเจ้าวันนี้ไม่สว่างพรุ่งนี้จะสว่างวันนี้ยังไม่เห็นทางพรุ่งนี้จะเห็นทางพระเจ้าจะนำพาเราไปสู่ความชอบธรรมพระเจ้าจะนำพาเราไปสู่หนทางที่ถูกต้องอาเมน เพราะฉะนั้นเราจะไปกับพระเจ้าโดยอย่างมุ่งหมายและเชื่อในพระเจ้า นี่คือฉันไดก็ฉันนั้นเมื่อร่างกายที่ต้องมีลมหายใจความเชื่อก็ต้องมีการกระทำและออกมาจากในการกระทำด้วยรักพระเจ้าอาเมน ให้เราคิดให้เรามีข้อคิดว่า พระเจ้าไม่ได้มองหาความเชื่อที่พูด ได้ไพเราะแต่พระเจ้าทรงมองหาความเชื่อที่เดินได้ ไม่ใช่พูดแต่ไพเราะ แต่ ความเชื่อเดินได้ นั่นแปลว่าให้เราทำออกมา ทำออกมา ไม่ใช่ศาสนาที่สวยงาม แต่ชีวิตที่เชื่อฟัง เพราะความเชื่อที่แท้จริงต้องหายใจในพระเจ้าเสมอ อธิษฐานด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์ทั้งหลายหลายๆครั้งขาดความเชื่อ และไม่ไว้วางใจพระองค์ เราใช้เวลา 1 สัปดาห์ให้กับพระเจ้าไม่กี่ชั่วโมง แต่ในขณะเดียวกันในส่วนตัวตลอดทั้งวัน 24 ชั่วโมงก็ยังไม่เบื่อ และยังจะไปต่อในทางอำเภอใจ ในทางแห่งโลก โปรดพระเจ้าทรงสอนลูกที่จะมีความเชื่อจะเปลี่ยนแปลง และยังต้องสำรวจชีวิตของเรา เรามีชีวิตชีพจร และยังเต้นอยู่ไหม จิตวิญญาณของเรายังเหี่ยวแห้งหรือเป็นศพแล้ว มีชีวิตกันในพระเจ้า ปฏิสัมพันธ์กับในพระเจ้าทุกๆวันหรือไม่ ขอพระเจ้าทรงโปรดสอนนำพวกเรา ให้เจริญก้าวหน้าในฝ่ายจิตวิญญาณร่างกายให้สุขภาพที่ดีทุกด้าน ให้เป็นพระพรแห่งไพบูลย์ของพระเจ้ามา ณ ที่นี่เหนือทุกๆคน ขออธิษฐานผู้คนทุกๆคนที่ได้รับพระพรจากพระองค์ กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะครับ